หวัดดีจ้ะ เอฟ ซี ตีหนึ่งสิบห้านาที ได้ดูช่องคนดังนั่งเคลียร์ ตู่จะเอาเป็นเอาตายกับอดีตนายกทักษิณเรื่องจิ๊บจิ๊บ ตู่ออกมาพูดหลายครั้งตอนก่อนป้าเตือนไปทีแล้วว่าอย่าพูดหุบปากซะจะกำไรพูดไปแล้วก็ขาดทุนทุกคนเขาก็รู้ๆว่าพูดประโยชน์ส่วนตนส่วนตัว ไม่ได้เพื่อบ้านเมืองหุบปากซะเพื่อบ้านเมืองสักหน่อยช่วยกันแก้ไข ไม่ใช่ตีหนูไม่ได้เผาบ้านแม่งเลยไม่ได้อย่าทำอย่างนั้น เชื่อป้าเถอะ บ้านเมืองยับเยินอยู่แล้วช่วยกันแก้ไขเถอะแม้กระทั่งนักวิชาการ นักกฎหมาย ชั่งใจซะหน่อย ว่าผลได้ผลเสียกับประเทศชาติ หรือส่วนตน ตะกี้เปิดดูตอนหัวค่ำ รู้สึกว่าลงถนนละ ลงเก่าหรือลงใหม่ก็ไม่รู้ เอาทุนจากไหนกันมาวะ ฮะ ลงถนนเอาทุนจากไหนกันมา อย่าเอาบ้านเมืองมาเป็นธุรกิจ จงหากินด้วยตนเองจะดี ลงถนนอย่าอย่าตามพวก อย่าฟังความข้างเดียว บ้านเมืองจะเจริญเชื่อป้าเถอะห้ามแล้วห้ามอีก ความจริงป้าเชียงก็อยู่สบายๆอยู่แล้ว เนี่ยตีหนึ่งสิบนาทียังไม่ได้นอนเลยก็ดูแล้วโอ้โห จะยุบพรรคไหม ยุบพรรคไปทำไมอ่ะ เลือกตั้งหาเสียงกันจะตายห่า ฮะโกยกันจะอะไรกันนักกันหนาทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลแหละต่างคนต่างแย่งชิงแล้วอยู่ๆจะยุบสภา งบประมาณอ่ะหมดไปไอ้ยุบสภาเนี่ยเท่าไหร่ หมดไปไอ้บ้านเมืองเท่าไหร่ รู้กันบ้างมั้ยเปล่า ช่วยช่วยกันเถอะพ่อคุณแม่คุณเอ้ย นักการเมืองนักวิชาการทั้งหลายก็อย่าไปตามสื่อตามวิเคราะห์ ตามตามกระแส อีว่ากระแสอีตัวดีอ่ะบ้านเมืองชิบหายประมาณนี้มานั่งตะแหลตะแหลตะแหลอีพวกนี้ หาแดกเป็นหรือเปล่าหาแดกไม่เป็นหาไม่เชียงไม่เชียงจะบอกวิชาให้หาแดก ไม่ใช่มานั่งเอาการเมืองมาเป็นหาแดกรับทรัพย์มาแล้วก็มาเดินลงถนน ลงกันไม่หยุดไม่หย่อนเพื่อบ้านเมืองแล้วเพื่อบ้านใครวะ แหม หนูตัวเดียวแม่งจะตีตีไม่ได้เผาบ้านไง ไม่เข้าท่ากันเลยเชื่อป้าเถอะ หากินด้วยตนเองมีศักดิ์ศรี ตอนนี้เด็กๆมันหากินเก่งๆทำงานเก่งๆสอนมันดีๆ ไอ้พวกจะลงถนนเนี่ยมีสักกี่คน แหมกระแสพาด อดีตนายกทักษิณก็ทำสื่อไม่เป็น ตอบก็ นายกอุ๊งอิ๊งก็หาคำตอบที่ดีๆหน่อยแต่ชมเชยอย่างเดียวเถียงเก่งชิบหายเลย <laughs> เออย่อย้อนคนเก่งโคตรเก่งเลยเออเห็นด้วยตรงนี้ย้อนคนเก่งแต่ความจริงควรจะแก้ไขเรื่องบ้านเมืองไอ้ย้อนคนเก่งป้าก็ชอบละฮะสะใจ นะมีท่าเถียงไหมล่ะ รวยมาเพราะบุญวาสนาเธอมีพ่อแม่รวยมาเธอเองก็ทำงานไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก ก็ให้รู้ไว้ก็อย่าไปอิจฉาเขาเลยเด็กๆนะ เด็กๆมันรวยก็พ่อแม่รวยให้มาน่ะเขารู้จักทำมาหากินน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะประโยชน์ส่วนตัวเก็บไว้ก่อนช่วยกันแก้ไขบ้านเมืองก่อนเธอพ่อคุณแม่คุณเอ้ยฮะที่ผ่านมาน่ะ ไม่สะใจเหรอกี่แสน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 ล้านน่ะนับไม่เป็นเลยจบป สี่ นับเลขไม่เป็น ช่วยช่วยกันหน่อยพ่อคุณแม่คุณเอ้ย เอฟ ซี ป้าเชงฟังแล้ว บอกต่อๆกันไป กดไลค์กดแชร์ subscribe กดหัวใจให้ป้าเชงด้วย เร็วๆหน่อย อย่าลงถนน อยู่บ้านฝนตกเดี๋ยวไม่สบาย ห่วงใยทุกคนแหละ จ้าหวัดดีบ๊ายบาย